อันนี้ part สามก็คือเดี๋ยวจะตอบในเรื่องของ quiz นะคะ สมมุติว่าคุณโฟกให้หาจุดกึ่งกลางของชั้นที่ สามสิบถึงสามสิบเก้า ตัวเดิม ให้หาจุดกึ่งกลางเนี่ย คือหนูจะเอาขอบบนมาลบขอบล่าง เอาขอบบนบวกขอบล่างหารสอง หรือเอามากบวกน้อยหารสอง มากบวกน้อยหารสองหมายความว่าไง คือมากบวกน้อยหารสองหมายถึงเอา สามสิบเก้า บวก สามสิบ อ่ะจุดกึ่งกลางนะ จุดกึ่งกลางนะคะ จุดกึ่งกลาง จุดกึ่งกลางคือหนูจะเอามากบวกน้อยหารสอง คือสามสิบเก้าบวกสามสิบแล้วหารสองก็ได้ ซึ่งมันเท่ากับเท่าไหร่ลูก เท่ากับสามสิบ หกสิบเก้าใช่ไหม หกสิบเก้าก็คือ สามสิบเก้าจุดห้า เอ้ย สามสิบเก้าบวกหกสิบ ซึ่งมันเท่ากับเท่าไหร่ สามสิบสี่จุดห้า ใช่ปะใช่ แล้วก็หรือหนูจะเอา สามสิบเก้าจุดห้า บวก ยี่สิบเก้าจุดห้า หารสอง หนูก็ได้เท่ากับ สามสิบสี่จุดห้า เช่นกันนะคะ ซึ่งมันก็คือจุดกึ่งกลางนะคะลูก มากบวกน้อยหารสอง หรือขอบบนบวกขอบล่างหารสองก็ได้ นั่นคือจุดกึ่งกลาง ทีนี้ quiz ข้อหนึ่งคุณหนูโฟกถามอะไร quiz ข้อหนึ่งตอนนี้สองหน้าจะถามเกี่ยวกับเรื่องของตารางอันนี้นะคะ เนื่องจากขี้เกียจเขียนเนาะ ข้อหนึ่งถามว่าขอบบนและขอบล่างของช่วงที่มีความถี่สูงสุด ช่วงที่มีความถี่ ความถี่ก็ต้องดูช่วงความถี่ ดูช่องความถี่ ความถี่นี่คือ F หรือ F สะสม F นะ F คือสีชมพูใช่ไหม อะไรที่มันความถี่สูงสุด ความถี่สูงสุดนั่นหมายถึงความถี่มากสุด ซึ่งเท่ากับเท่าไหร่คะ ยี่สิบเอ็ด ซึ่งนั่นคือช่วงของ เจ็ดสิบเก้า เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้า อ่ะต้องมาดูก่อนเราจะหาลูก เราจะหาขอบบนขอบล่างของ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้า วิธีของคุณโฟกคือให้ทำวิธีจริงจะง่ายสุด วิธีจริงจะง่ายและปลอดภัยที่สุด ขอบบน ขอบบนหายังไง ค่ามากสุด มากสุดคือ เจ็ดสิบเก้า บวกค่าน้อยสุดของชั้นถัดไป น้อยสุดของชั้นถัดไปคือ แปดสิบ ใช่ไหม แปดสิบ ใช่ไหม หารสอง ถูกไหมคะ เจ็ดสิบเก้า บวก แปดสิบ หารสอง ซึ่งมันเท่ากับ เจ็ดสิบเก้าจุดห้า ถูกไหมลูก ขอบบนคือ เจ็ดสิบเก้าจุดห้า และขอบล่าง ขอบล่างคือการให้เอาค่าน้อยสุดก็คือ เจ็ดสิบ บวกค่ามากสุดของชั้นก่อนหน้า ชั้นก่อนหน้ามากสุดคือ หกสิบเก้า ถูกไหมลูก ค่ามากสุดของชั้นก่อนหน้าคือ หกสิบเก้า ค่าน้อยสุดคือ เจ็ดสิบ ดังนั้นคือการให้เอา เจ็ดสิบ บวก หกสิบเก้า หารสอง ถูกไหมคะ ซึ่งเท่ากับ เจ็ดสิบจุดห้า หรือหนูทำ เอ้ย ซึ่งเท่ากับ หกสิบเก้าจุดห้า ซึ่งหนูทำตามวิธีคุณหนูโฟก็ได้ คือการเอาตัวนี้บวก ศูนย์จุดห้า ก็คือได้เท่ากับ เจ็ดสิบเก้าจุดห้า และเอาตัวนี้ลบ ศูนย์จุดห้า ซึ่งเท่ากับ หกสิบเก้าจุดห้า แบบนี้ก็ได้ แต่ว่าแบบนี้จะมันไม่ถูก มันจะไม่ถูกนะคะ ซึ่งเราไม่พูดดีกว่าเนาะ ทำไมมันไม่ถูก หรือทำไมมันถูก เอาเป็นว่าจำวิธีที่ถูกไปใช้จะดีที่สุดนะคะ แต่วิธีนี้คือวิธีที่เร็วนะคะ คืออ่ะต่อนะคะ quiz ต่อไปถามว่าเราก็ได้ขอบบนและขอบล่างใช่ไหมอ่ะหนูจะเห็นว่าคุณหนูพกจะไม่ถามตรงๆใช่ไหมจะเหมือนมีสองคำถามในหนึ่งข้อนะคะต่อไปคือจุดกึ่งกลางของชั้นที่มีความถี่ต่ำสุดจุดกึ่งกลางของชั้นที่มีความถี่ต่ำสุดคืออะไรลูกความถี่ต่ำสุดคือความถี่ต่ำสุดก็คือหนึ่งใช่ไหมลูกซึ่งมันก็มีก็คือช่อง สามสิบถึงสามสิบเก้า เราจะหาช่วงของ สามสิบถึงสามสิบเก้า ซึ่งเราจะหาจุดกึ่งกลางเอามากบวกน้อยหารสอง สามสิบเก้าบวกสามสิบหารสองเท่ากับ หกสิบสี่จุดห้า โอเคตอบตอบนะอ่ะข้อสามถามว่าอะไรข้อสามถามว่าความกว้างของอันตรภาคชั้นความกว้างของอันตรภาคชั้นคือการเอาขอบบนลบขอบล่างความกว้างของอันตรภาคชั้น คือต้องหาขอบบนขอบล่างก่อนสมมติคุณหนูโฟเอาข้ออื่นบ้างเอาห้าสิบถึงห้าสิบเก้าบ้างหนูจะหาความกว้างหนูหาไงหนูหาขอบบนอันนี้หาขอบล่างอันนี้ขอบบนอันนี้เท่ากับ ห้าสิบเก้าจุดห้า ขอบล่างคือ สี่สิบเก้าจุดห้า หนูเอามาลบกันซึ่งมันเท่ากับสิบความกว้างของแต่ละชั้นคือแต่ละชั้นมันกว้างสิบอะลูกอันนี้มันคือ ห้าสิบถึงห้าสิบเก้า คือมันก็คือแบ่งได้ ห้าสิบถึงห้าสิบเก้า มันคือสิบเว้ยมันคือความกว้างนั่นคือสิบนะคะนะคะโอเคเนาะอ่ะต่อไปลูกต่อไปคือจำนวนนักเรียนที่ได้คะแนนตั้งแต่ร้อยละหกสิบขึ้นไป จำนวนนักเรียนที่ได้ตั้งแต่ร้อยละหกสิบขึ้นไปของเรามันเต็มเท่าไหร่นะของเรามันเต็มร้อยใช่ไหมซึ่งร้อยละหกสิบก็คือหาหกสิบขึ้นไปได้เลยนะคะแต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าคุณหนูโฟกกันไว้ก่อนเผื่อบางบางข้อมันถามห้าสิบอย่างนี้วิธีการหาร้อยละหกสิบทำไงคือเอาหาร้อยละหกสิบขึ้นไปใช่ไหมร้อยละหกสิบคือหกสิบส่วนร้อยหารคะแนนที่เขาบอกว่าเต็มเท่าไหร่โจทย์ข้อนี้คะแนนบอกเท่าไหร่ลูกเต็มร้อยซึ่งมันก็คือคูณร้อยร้อยตัดร้อยได้หกสิบถ้าคุณถ้าโจทย์ข้อนี้สึกเป็นเต็มห้าสิบล่ะมันก็คือหกสิบส่วนร้อยคูณห้าสิบเท่ากับสามสิบใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหมดังนั้นดูด้วยว่าตรงนี้ก็คือเต็มเท่าไหร่นะคะนะคะซึ่งเราให้หาแต่หกสิบคะแนนขึ้นไปหกสิบคะแนนขึ้นไปคือตั้งแต่ช่องนี้ใช่ไหมช่องนี้จนถึงช่องนี้ซึ่งมันมีเท่าไหร่มันมีเท่าไหร่ก็มานั่งบวกใหม่ก็คือบวกตรงนี้โฟกัสที่ตรงนี้นะคะโฟกัสที่ตรงนี้คือยี่สิบบวกยี่สิบเอ็ดเท่ากับสี่สิบเอ็ดบวกสิบเท่ากับห้าสิบเอ็ดซึ่งเขาบอกให้หาห้าสิบเอ็ดเขาให้หาอะไรเขาให้หาจำนวนนักเรียนตั้งแต่นั้นขึ้นไปก็คือห้าสิบเอ็ดคนนะคะก็แค่มาบวกกันความถี่มันก็คือคนนั่นแหละลูกเหมือนกันนะคะอ่ะต่อลูกต่อก็คือคุณหนูโฟกจะบอกในเรื่องของ เดี๋ยวต้องพูดเรื่องอันตรภาคชั้นเปิดด้วยใช่ไหม เดี๋ยวโน้ตไว้ตรงนี้นะ เดี๋ยวเราหมดข้อนี้ก่อนเดี๋ยวค่อยบอกนะคะ ซึ่งอีกนาน <laughs> อืมนะคะ ข้อห้าถามว่าอะไรลูก จงหาร้อยละของจำนวนนักเรียนที่ได้คะแนนน้อยกว่าหกสิบ คะแนนน้อยกว่าหกสิบ และให้หาเป็นร้อยละ น้อยกว่าหกสิบ ก็คือโฟกัสที่ สีชมพูไม่ได้มันซ้ำสีน้ำตาลแล้วกัน อ่ะ ตรงนี้ก็คือมีเก้าคนใช่ไหมลูก หกบวกสองบวกหนึ่งเท่ากับเก้า ร้อยละของนางคืออะไรลูก คือเอาหารด้วยจำนวนทั้งหมดคือหารหกสิบ แล้วก็คูณหนึ่งร้อยใช่ไหม ซึ่งมันก็เท่ากับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ อ่ะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ อ่ะ ต่อ ถามอะไรอีก ถามข้อหก ช่วงใดที่มีจำนวนนักเรียนเท่ากัน จำนวนนักเรียนเท่ากันคือ จำนวนนักเรียนเท่ากันคือ ก็คือสองกับสองใช่ไหม คือมีช่วง สี่สิบถึงสี่สิบเก้า กับ เก้าสิบถึงเก้าสิบเก้า ใช่ป่ะ ก็คือสี่ อันนี้ข้อห้า อันนี้ข้อหก สี่สิบถึงสี่สิบเก้า และ เก้าสิบถึงเก้าสิบเก้า นะคะ มีอยู่สองอันนะจ๊ะ อ่ะ คุณโฟกก็ถามอะไรอีก คุณโฟกถามว่าให้นำข้อมูลพวกนี้มาเขียนเป็นแผนภาพ ฮีสโตแกรม ฮีสโตแกรมเนี่ยคือแผนภาพที่ว่าด้วยในเรื่องของการใช้ขอบบนขอบล่าง การใช้ความถี่ แล้วก็ใช้แกนนอนเป็นตัวแปร แล้วก็มีจุดกึ่งกลางที่ต้องใช้นะคะ ฮีสโตแกรมลูก ก็คือการเขียนเป็นแผนภูมิแท่งที่มันติดกันนะคะอันดับแรกถึงต้องรู้ก่อนว่าแกนนอนของเราคืออะไรลูก คือตัวแปร ตัวแปรของข้อนี้คือคะแนนนักเรียนใช่ไหม ดังนั้นตัวแปรของเรามันก็ต้องคือฝั่งนี้ใช่ไหม ก็คือสามสิบในพวกเนี้ย อ่ะ นั่นก็คือคะแนนใช่ปะ อ่ะ ทีนี้เราเริ่มต้นที่สามสิบ เราต้องใส่หยักลงไปนิดนึงนะคะ ใส่หยักลงไปนิดนึง เพราะเราไม่ได้เริ่มต้นที่หนึ่งไง นะคะ อ่ะ อันนี้มันเริ่มต้นที่ห้าใช่ปะ อันนี้มันอะไรนะ มันคือห้าใช่ปะ ห้า แล้วก็มีอะไรอีก มันถึงยี่สามสิบใช่ไหม อ่ะ เริ่มต้นที่สามสิบนะคะ แต่ว่าการเขียนฮีสโตแกรมเนี่ย ให้เอาขอบบนขอบล่างมาเขียน ดังนั้นต้องหาขอบบนขอบล่างของแต่ละช่วง ซึ่งคุณโฟกจะหาให้ว่ามันคือ อ่ะ มันคือยี่สิบเก้า เรามาหาพร้อมกันดีกว่า ตอบเสียงดังฟังชัดทางบ้านนะคะ พร้อมกัน มันคือยี่สิบเก้าถึงสามสิบเก้าจุดห้า ยี่สิบเก้าจุดห้าถึงสามสิบเก้าจุดห้า สามสิบเก้าจุดห้าถึงสี่สิบเก้าจุดห้า ฉันต้องแบบ เอียงอ่ะ เพราะไม่ถึงไงแต่มันติดเก้าอี้ตรงนี้ และเท่าไหร่นะ แปดเก้าจุดห้าถึงเก้าเก้าจุดห้าโอเค ต้องเขียนขอบบนขอบล่างของแต่ละอันมาก่อน แล้วก็มานั่ง พอตตรงนี้ มานั่งพอตตรงนี้ สามสิบจุดห้าใช่ไหม สามเก้าจุดห้า แล้วก็ติดกันคือ สี่สิบเก้าจุดห้า แล้วก็ติดกันคือ ติดกันคือ ติดกันคือ ห้าสิบเก้าจุดห้า หกสิบเก้าจุดห้า เจ็ดสิบเก้าจุดห้า ไม่พอต่อเพิ่มนะ ตอนสอบหนูต้องหนูต้องนั่งแพลนในในกระดาษทดก่อนนะ แกแกไม่มีทางมานั่งลบไว้บอร์ดแบบฉันแบบนี้ได้นะคะ ไม่งั้นกระดาษสอบมันจะไม่สวย อืม แต่เรื่องนี้ไม่ออกข้อเขียนนี่ ไม่ต้องซีเรียส และ เก้าสิบเก้าจุดห้า นะคะ นี่คือการเขียนฮีสโตแกรมเนาะ ทีนี้หนูก็นั่งพอดได้เลย มันต้องเป็นแผนภูมิแท่งแน่นอน คือมันจะเป็นช่วงแบบนี้ลูก ช่วงแรกมันมีอยู่ที่หนึ่งคนใช่ไหม หนึ่งคนมันก็จะอยู่ประมาณนี้ปุ๊บ แล้วก็หนึ่งคนตรงเนี้ย อ่ะ อันนี้คือหนึ่งคนเนาะ อ่ะ มีหนึ่งคน ใส่ใส่เลขไว้ข้างบนก็ได้นะคะ อ่ะ มีหนึ่งคนนะคะ อ่ะ ช่วงที่สองมีคน มีสองคน ดูที่ความถี่ลูก ไม่ดูที่สีชมพูนะคะ มีอยู่สองคน สองคนมันก็มากกว่าหนึ่งคนนิดนึง อ่ะ ก็มากกว่านิดนึง ต้องติดกันนะลูก อ่ะ สองคน ช่วงที่สามมีคน มีเก้าคน อ่ะ มากหน่อยก็อยู่ตรงนี้ ปึ๊บ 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 อ่ะ มีเก้าคน ช่วงที่สี่มี มียี่สิบเก้าคน ยี่สิบเก้าคน ห้าสิบเก้าจุดห้าถึงหกสิบเก้าจุดห้า มียี่สิบเก้าคนก็อยู่ประมาณตรงนี้ เออ เกือบยอดเลยนะ อ่าฮะ ปึ๊บ แล้วก็ช่วงต่อไปมีกี่คนลูก เอ้ย ไม่ได้ยี่สิบเก้าคนนี่ ฉัน ฉัน เห็นไหม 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 คุณโฟดูสีม่วงไอ้ผิดเลย มียี่สิบคนใช่ไหม ยี่สิบคนอยู่ตรงนี้เว้ย ดูให้ตรงนะคะ แล้วก็มีอีกคนนะ ยี่สิบเอ็ดคน ยี่สิบเอ็ดคนอยู่ตรงนี้ ปึ๊บ ประมาณนี้แหละ มันเยอะกว่านิดนึง อ่ะ ปึ๊บ อ่ะ เจ็ดสิบเก้าจุดห้าถึงแปดสิบเก้าจุดห้ามีกี่คน มีแปดคน แปดคนก็น้อยกว่าเก้าใช่ไหม ไอ้ตรงนี้ก็ต้องเป็นหกคนใช่ป่ะ อ่ะ อันนี้มันผิดเนาะ อันนี้ก็ต้องเป็นหกคนเนาะ อ่ะ อันนี้ก็เป็น อันนี้เป็นแปดคนใช่ไหม ก็ประมาณนี้ อ่ะ ก็เกือบ และสองคน สองคนก็อยู่ตรงนี้เท่ากัน นี่ก็เท่ากันนะ ปึ๊บ อันนี้คือการเขียนฮีสโตแกรม คือหนูเข้าใจป่ะ คือหนูเอาขอบบนขอบล่างมานั่งเขียนตรงนี้นะคะ อ่ะ จบ ทีนี้ถามว่าจุดกึ่งกลางหายังไง จุดกึ่งกลางก็คือการนั่งหาตรงเนี้ย ก็คือตรงเนี้ยมันคือเท่าไหร่ หนูก็ต้องไปนั่งหาเอง ซึ่งมันก็อยู่ในชีตที่หนูมีแล้วใช่ไหม หนูได้จุดกึ่งกลางตรงนี้ หนูก็แค่ลากเส้น ปึ๊บ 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 จบนะคะ เนี่ยก็คือแผนภาพแบบฮีสโตแกรม ซึ่งบางทีเขาก็ลบตรงนี้ออก ลบไอ้ตรงที่มันเป็นแผนภาพกราฟ เหลือเป็นแบบเส้นก็มีเหมือนกันนะ เขาก็จะลบออก มันเป็นเอฟเฟกต์ที่คุณครูทำได้คนเดียวนะคะ เด็กๆทำในกระดาษโรงเรียนไม่ได้ เพราะไม่ใช่ไวท์บอร์ด เฮ้ยฉันรู้สึกดีมากเลย เมื่อก่อนฉันต้องมานั่งเอาดินสอหรือเอาอะไรมาลบ ตอนนี้ฉันสามารถทำแบบนี้ได้แล้ว เลิศ เลิศเนี่ย ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อ่ะ ทีนี้ซึ่งแบบนี้มันก็จะมีอยู่ในพวกของพวกหุ้นอะไรพวกเนี้ย หรือพวกการทำการตลาดอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะเราก็จะเกี่ยวข้องกับเรื่องของกราฟพวกเนี้ย เราก็ต้องดูเป็นนะคะ อีกอันนึงที่จะสอนน่ะ ก็คือในเรื่องของ เอ่อ เรื่องแผนภาพต้นใบ เดี๋ยวไปต่ออันต่อไปแล้วกันเนาะ ซึ่งจะได้แยก part ออกไปว่ามัน มันใช้ออกในอัตนัย ซึ่งเดี๋ยวดู part ข้อแปดก่อน ข้อแปดถามว่าจงหานักเรียนที่ได้คะแนนอย่างน้อย ห้าสิบ คะแนนว่ามีกี่เปอร์เซ็นต์ อย่างน้อย ห้าสิบ คะแนน ซึ่งนั่นหมายความว่าต้องสตาร์ทที่ ห้าสิบ ถูกไหม ซึ่งเราก็ต้องเริ่มที่ ห้าสิบ อยู่ที่สีชมพูนะ มียี่สิบห้า ยี่ อันนี้ก็คือบวกไปเรื่อยๆใช่ปะอ่ะ บวกไปเรื่อยๆใช่ปะ ซึ่งมันก็มีทั้งหมด ห้าสิบเจ็ด คน ใช่ไหมคะ ห้าสิบเจ็ด คน ส่วนทั้งหมดหาร้อยละคือส่วนทั้งหมดนะคะ ห้าสิบเจ็ด ส่วน หกสิบ คูณ หนึ่งร้อย อ่ะ สมมติหนูไม่รู้ใช่ป่ะว่าทำร้อยละทำยังไง อ่ะ เดี๋ยวก็นั่งเทียบแบบตารางก็ได้ มี หกสิบ คนเนี่ย มี ห้าสิบเจ็ด คนใช่ไหม ถ้ามี หนึ่งร้อย คนจะมีเท่าไหร่ หนูก็เนี่ย บัญญัติไตรยางศ์คือช่องตรงเนี้ย ถามว่าทำยังไง ชักลงมาคูณตัวล่าง อ่ะ หารตัวบน ชักลงมา อ่ะ คูณตัวล่าง แล้วก็หารตัวบน ชักลงมาคูณตัวล่าง อ่ะ หารตัวบน อ่ะ ชักลงมาคูณตัวล่าง หารตัวบน นั่นคือวิธีการทำบัญญัติไตรยางศ์นะคะ มี หกสิบ คน เราได้ ห้าสิบเจ็ด คน ถ้ามี หนึ่งร้อย คนจะได้เท่ากับเท่าไหร่ ก็คือชักลงมา อ่ะ หารตัวล่าง ชักลงมาคูณตัวล่าง อ่ะ หารตัวบน ประมาณนี้ เนี่ยคือวิธีการเทียบบัญญัติไตรยางศ์ง่ายๆนะคะ อ่ะ เดี๋ยวดูไปดูวิธีการทำแผนภาพต้นใบซึ่งออกสอบในอัตนัยกันนะจ๊ะ อ่ะ ไป